ในขณะที่โลกตะวันตกกำลังสู้กันในสงคราม AI อย่างดุเดือด ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ผู้ชนะตัวจริงอาจจะไม่ได้อยู่ในสมรภูมินี้เลย แต่กำลังก่อร่างสร้างตัวเงียบๆอยู่ในทวีปแอฟริกา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการผงาดขึ้นมาของ AI จีนที่อาจจะเปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ครับ
คือเวลาเราพูดถึงสงคราม AI เนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่บริษัทใหญ่ๆ ไม่กี่เจ้าใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวที่แท้จริงมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นในที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
เพราะว่ามันมีรายงานฉบับใหม่ออกมาครับ ที่เผยให้เห็นว่ามีผู้ท้าชิงรายใหม่ที่กำลังแซงขึ้นมาเป็นผู้นำแบบเงียบๆเลย แล้วที่น่าทึ่งก็คือไม่ได้มาจากซิลิคอนแวลลีย์ด้วย
ก็คือว่าตามรายงานของสถาบันเศรษฐกิจ AI ของ Microsoft ที่ออกมาเมื่อเดือนมกราคมปี 2026 เนี่ยเขาบอกว่ามีแพลตฟอร์ม AI จากจีนตัวหนึ่งกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ
ใช่แล้วครับ แพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ยชื่อว่า DeepSeek ซึ่งมันไม่ได้แค่เข้ามาแข่งเฉยๆนะครับ แต่ในบางพื้นที่ของโลกต้องบอกว่ามันกำลังจะครองตลาดไปแล้ว
เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อมูลจริง ๆ จังๆ ดีกว่าว่าการเติบโตที่ว่าเนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปแอฟริกาครับ
ในหลาย ๆ ประเทศของแอฟริกาเนี่ยนะครับ DeepSeek สามารถคว้าส่วนแบ่งการตลาดไปได้สูงถึง 20%โอ้โห นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยในกราฟนี้ก็คือความแตกต่างที่มันชัดเจนสุด ๆ เลยครับ ลองดูสิครับ ในขณะที่ส่วนแบ่งในแอฟริกามันพุ่งไปถึง 20%แต่พอมาดูฝั่งอเมริกาเหนือกับยุโรป แทบจะไม่มีตัวตนเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในประเทศเดียวนะครับ แต่มันเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนมากๆในระดับภูมิภาคเลยตั้งแต่อีธิโอเปีย ซิมบับเว ไปจนถึงไนเจอร์ ประเทศเหล่านี้กำลังหันมาใช้เทคโนโลยีของ DeepSeek กันอย่างแพร่หลายมากๆ ซึ่งมันก็บอกเราได้ว่ากลยุทธ์ของเขาในพื้นที่เนี้ยมัน work จริง ๆ
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังการเติบโตที่มันรวดเร็วขนาดนี้ เคล็ดลับของเขาเนี่ยสรุปง่ายๆ ก็คือสูตรสำเร็จ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ที่มันตอบโจทย์ตลาดตรงนั้นได้แบบพอดิบพอดี ก็คือเรื่องการเงิน การกระจายสินค้า แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพทางเทคนิค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อ
เรื่องแรกเลยครับ คือเขาทลายกำแพงเรื่องการเงิน อย่างเช่น ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็ได้ แถมยังให้ใช้ฟีเจอร์ดีๆ ได้ฟรีอีก แค่นี้เรื่องความคุ้มค่าก็กินขาดแล้วครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย
และนี่คืออีก 2 จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับ ข้อแรกคือมันหาซื้อง่ายมาก พอติดตั้งมาให้เลยในสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่คนนิยมใช้กัน ส่วนข้อ 2 ก็คือมันเป็น Open Source ทำให้คนในท้องถิ่นเอาไปปรับแก้ต่อยอดได้เอง พอ 3 อย่างนี้มารวมกัน โอ้โห มันเป็นความได้เปรียบที่คู่แข่งตะวันตกตามได้ยากมากครับ
เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่เรื่องธุรกิจเยอะเลยนะครับ เพราะมันมีผลกระทบในระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่หลวงมาก
ถูกต้องเลยครับ นักวิเคราะห์เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่ธุรกิจธรรมดาธรรมดา แต่เขามองว่ามันคือเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ เป็นการขยายอิทธิพลทางดิจิทัลของจีนที่ชัดเจนมากๆ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับการสร้างโลก2ใบขึ้นมาเลยนะครับ โลกใบหนึ่งที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัลของจีน กับอีกโลกหนึ่งที่ชาติตะวันตกยังคงใช้โมเดล AI ของตัวเอง การแบ่งแยกแบบนี้เนี่ยมันกำลังสร้างโลก2ใบทางเทคโนโลยีขึ้นมาจริง ๆ ครับ และมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโลกของเราต้องขับเคลื่อนด้วย AI 2 ระบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่เป็นคำถามที่น่าจะกำหนดทิศทางของทั้งเทคโนโลยี และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปอีกเป็น 10 ปีข้างหน้าเลยครับ